สวัสดีครับพบกับช่องBanBan OnTour อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะไปดูตลาดนัดโคกระบือนะครับ ที่อำเภอบางละมุงนะครับเขาไม้แก้วนะครับขับรถไปเส้นสามสามหนึ่งนะครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับ
ไม่รู้ว่าจะทันตลาดนัดหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไปถึงนะครับตลาดปิดเรียบร้อยนะครับไม่ทันนะครับกลับมาบ้านนะครับ ประกอบกับฝนตกด้วยนะครับ มีข่าวดีมาบอกกับเกษตรกรชาวเลี้ยงวัวทุกท่านนะครับข่าวดีนะครับเวียดนามเนี่ยอนุมัติ ส่งออกจากไทยแล้วนะครับ นี่นะครับสุดยอดเลยครับ ราคาวัวของเรานะครับประเทศไทยก็จะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวเลี้ยงวัวทุกท่านนะครับ ก็ มีความหวังนะครับที่ราคาวัวสูงขึ้นนะครับตลาดนัดของประเทศไทยเราก็เริ่มคึกคักมาแล้วครับ เพราะว่าเวียดนามเนี่ยไฟเขียวอนุมัติ ส่งออกจาก ไทยเนี่ย เริ่มตั้งแต่ประมาณเดือนมิถุนามาแล้วนะครับนี่นะครับเริ่มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดนัดวัวควายของเรานะครับเริ่มคึกคักทั่วประเทศแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลี้ยงวัวให้อ้วนให้สวยเข้าไว้นะครับ เพื่อจะได้ขายได้ราคานะครับ เกษตรกรท่านใดที่เลี้ยงไว้เยอะนะครับก็เตรียมตัวที่จะได้ขายได้ราคานะครับสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงน้อยนะครับก็ขายได้เหมือนกันนะครับแต่ได้จำนวนน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือไม่ว่ากันนะครับใครเลี้ยงมากเลี้ยงน้อยขอให้ได้ราคาดีๆกันทุกคนนะครับนี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตลาดเริ่มคึกคักมาอีกแล้วนะครับ ดีใจกับเกษตรกรทุกท่านด้วยนะครับ รับชมคลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ